ไปอยุไสกระสังหัวมันแล้วกูบอกแล้วว่ากูบ่มักกระเทย
อีสา
ไม่แหยงมึงอยากูดูอะไรกูว่ามีเสียง
มึงมาอุ้มกูดู
โอ้แม่นอยากอะ
กูเตะปากปากกันนี่
อ้าวโอ้
ปาดมันนักเลงแต่ฮันนี่
มึงใจเย็น
สุลูสุลูสุลูยางกะบ่เบิ่งเนาะ
มึงใจเย็น
โอ้ย กูเป็นอ้ายมึงสิมัดกูสิตบออกจากบาทดิ
ไอ้กระซังเป็นพ่อกูไหม
โอ้ย
นี่พ่อ
โอ้ตัดตัดตัดอ้าวนี่ก็ได้
นี่ยังระบาดนี่
ไม่ยังอีกน้อยๆนี่
เจ้าสิมาว่าให้เอามังกรเห็นยังนี่ฮะ
ก็นั่น
เห็นบ่เล่าให้นี่ เฮ้ยลืมคำเว่า
อีพอจะได้เอา
ยังก็พ่อ
เอา
นั่นเห็นว่าเพิ่นวิ่นตอนหมุนสนะเพิ่นเลยลืมบัดนี้
บอกไปเลยภาษาพ่อมึงเป็นกระเทยซื่อๆนั่น
เจ้าเห็นบ่เล่าให้แล้วนี่ ถึงเอามังกรสิเป็นกระเทยแต่ก็เป็นคนดี
เออ แม่น
ดีกว่าเจ้าอีกดีกว่าเจ้าอีกกว่าเจ้ากว่าเจ้าอีก
ถูก
เอาก็หลายๆคนแถวบัด
แต่ที่สำคัญกระเทยมันผิดหมองใดกระเทยมันผิดหมองใด
หัวปาก
บ่ฮุบ
หัวปากเดี๋ยวนี้
บ่ฮุบ
เอาลูกบักฮานี่แหม่
เจ้าตีน้ำไข่บ่พอ
ว้าว
ว้ายมาเก่งคักแน่แท้
เอาตียังทาเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เอิ้นพอ อันนี้ลูกเขาตี เอากูด่าลูกบักฮาเฮ็ดอย่างว่าหันสัตว์โอ้ยไม่พี่ มาอยู่กับแม่มาพี่ไปอยู่หลังก็อ่าวกระเทย ฮะ กูให้เวลาสู่สองคนเก็บสิ่งเก็บของแล้วก็ใส่หัวออกจากเฮือนหลังนี้ไปเดี๋ยวกูนี่สิพาลูกพาเมียกูไปกินหมูกระทะก่อน
มึงเศร้าหาย
กลับมานี่อย่าให้กูเห็นหน้าสูอยู่เฮือนหลังนี้อีกกูขี้เดียจ นี่
โอ้ย อีแห่นี่หวายไปแต่หีเขี้ยวนะสู
อีสา
อยากลองมึงดิ
สมน้ำหนาบ่ เกิดเป็นผู้ชายดีๆบ่มัก อยากเป็นกระเทย เพิ่งไล่หนีออกจากบ้านแล้ววะ <laughs> บัตรที่นี่ล่ะ ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ที่ได้ตกมาเป็นของฉันเพียงผู้เดียว
โอ้ยสัวไปหาอย่างแม่กูรู้กูสิดีแตดอีแห่นี่
มึงหัวปากเลยกระเทยปลาบู
โอ้ยมึงมาตักแม่กูแล้วอีซอกผมบอกเขากระเบ้าแน่ ขึ้นจากไหนผีตัวไหนเขาฝันมึงไอ้ไส้วิกอันนี้อีผีมึง
บ่ต้องให้น้องลา
วินนี่
เขาต้องเข้มแข็งเขาเป็นผู้ชาย
ต่อไปนี้ทรัพย์สมบัติจะตกเป็นตัวม่อนและเพี้ยนเขแต่ในอนาคตข้างหน้าก็จะตกเป็นของเราสองคน <laughs> อู้อู้ อู้อู้
อีห่า แม่เงยแตะหัวกับหัวผิดที่
เอากูหลงเสียงตี
เออ หัวสี่นี่ไหม
อุ้ย กระเทยตีนี่
กระเทย
ว้ายผู้ให้ปานนี้ก็อยากเป็นกระเทย แล้วเบื้องหน้าประสันว่าเป็นพระไม่สมัยกรุงทวาราวดี กระเทยเขาต้องให้ผู้สวยๆงามๆคือผู้ใหญ่สองคนนี่แหม่จังสิเป็นได้ พออะไรหนีจากเฮียนละเดลาเฝ้าแต่งกระเป๋าเสียผ่านหนีจากบ้านหลังนี้ภายใน1 ชั่วโมงนะที่บางอ่อนมึงบอกน้องด้วยหัวปากจะฝ่ามือฟาดแต่สไลด์ทั้งพี่ทั้งน้องนี่
ตัดเลย
พออะไรหนีเราเสียมาอยู่หลนบ่ได้เด้เฝ้าเก็บกระเป๋าเสียผ่านหนีขันกูออกมาอีกยังเห็นสุนังอยู่นี่นะกูจะแจ้งตำรวจมาจับมึงโทษฐานบุกลุก
มึงหยุดเลยเลยอีกระเทยเท่ามึงกับเบิ้งทรงผมมึงนี่โบกหน้ามึงหันไปพี่น้องมึงนี่ มันบอกเขาทรงผมมึงจักเม็ดนี่มึงจังไหนยังมาดูถูกกระเทยนำกันเป็นกระเทยจังมาสนับสนุนกันกูอีฟ้ามือตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยับไปเลย
เอ๊ะ สมน้ำหน้า อีกระเทยหน้าเงา พ่อแม่มึงนี่รับบ่ได้ดอก
หัวหยัง
ด่ามันให้กูได้สู
อย่าให้ เฮาโศกอยู่
ซุ่มกระเทย
นะ
เสียซาดเกิด
แซดเกิดพองบ่
Shut up ฮะสัวนั่งแม่ มันบอกเขาใส่
อีเวียนเลย
จังไหนจังกล้าเว้ามีน้องกระเทยหลับบ่ได้ตั้งแต่มันมีไอ้มาหมามันยังหลับได้โอ้ยไอสัตว์เอ้ย
หุบปาก
เมื่อเก่งมาตีบกูรถ
เสาไห่มังกร
กูถอดวิกตีซะวะ
ไม่ต้องไห้ดอก ทำให้มองไปเอ่ยสิภาพไปอยู่ค่ายมวยของผัวเอ่ย
เอ้ย มังกรมันจะเป็นนักมวยใหญ่
โอ้ยกามใหญ่ปานนี้ไปเป็นโลดเป็นแต่สนาอยู่
อีฮานี่ไหม
กูเอ่ยบ้างดิ
ลืมข้าวกามใหญ่จะไหนสิไปเป็นนักมวยเนาะ
เออ
ใหญ่
เอ่ยสิพาไปฝากไปค่ายมวยของไอวิษณุ
ไม่ได้
กับบักคมกิด
เอาเขาคือเอิญผู้เบาเจ้าของไปทัวแทน มื่อนี้บ่ต้องรับดอกน้อยใหญ่เขาเตยแล้วเนาะ
เออ
เตยเลิศ
เรื่องมองยู่มองเศร้าเดี๋ยวกูจัดการให้กับอีบางอ่อนนั่น ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูไปหาบักแหลมปิด
โอ้ย
เชื่อ
สาวหัวเพอสาวหัวเพอ ขอเสีย
งนะคะ สาวผัวเพอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมาพอถึงวันนี้ขอพี่หน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นอาหารให้มันเฮฮาชีวิตชีวาอาชุ่มกระช่วยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวนขอนำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นอาหารมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน ฟ้าก็ผูกงามแท้ ผู้สาวผัวเพอหาเสียงได้แล้ว ผู้สาวผัวเพอหาเสียงได้แล้วบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นอาหารให้มันโซใจ ต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อาดานินทาลูกภัยพอมีโซใจสักวันเถิดนาอยากรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์ลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก็จะเป็นจังคอยออกอาการสมผัวเพอนำกันมาเด้อมา มวนขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า มา
ใครไม่มีผัวขอเสียงได้แล้ว ผู้สาวผัวเพอขอเสียงได้แล้วบ่ได้แหลกเลวทำเร็วอย่างใจแต่เต้นหน้าฮักให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยา อย่าด่านินทาโลกภัยพอมีสุขใจสักวันเถิดนาอยากรักลูกผัวตลอดเวลาแต่จะขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์ลายๆเมื่อตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขใจยกก้อนจากเป็นจังคอยออกอาการ สมผัวเผลอนำกันมาเดินมา บวชชมรมผัวเผลอนำกัน มาเดินมา